ลองจินตนาการว่า คุณกำลังจะซื้อรถมือสองนะครับ ผมจะถามคำถามคุณสองแบบ แบบแรก คุณคิดว่ารถคันนี้ราคาเกิน หนึ่งแสน บาทไหมครับ แบบที่ สอง คุณคิดว่ารถคันนี้ราคาเกิน แปดแสน บาทไหมครับ คุณเชื่อไหมครับว่า แค่การได้ยินตัวเลขแรกที่ต่างกัน ก็สามารถเปลี่ยนราคาที่คุณคิดว่าสมเหตุสมผลสำหรับรถคันเดียวกันนี้ไปได้อย่างมหาศาล ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับเราตลอดเวลา เวลาที่เราเห็นป้ายราคาสินค้าที่เขียนว่า ราคาปกติ สองพัน บาท ลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวเลข สองพัน บาทได้ฝังอยู่ในหัวเราไปแล้ว ทำให้เรารู้สึกว่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือดีลที่ยอดเยี่ยม ทั้งๆที่มูลค่าที่แท้จริงของมันอาจจะแค่ ห้าร้อย บาทก็ได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องการตลาดครับ ลองนึกถึงตอนที่คุณไปสัมภาษณ์งาน แล้วฝ่ายบุคคลถามคุณเป็นคนแรกว่า คุณคาดหวังเงินเดือนเท่าไหร่ ตัวเลขที่คุณตอบกลับไปจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจาทั้งหมด หรือในห้องพิจารณาคดี ข้อเสนอแรกของอัยการในการเรียกร้องโทษ ก็มีอิทธิพลอย่างสูงต่อคำตัดสินสุดท้ายของผู้พิพากษา และที่สำคัญที่สุดคือความประทับใจแรกที่มีต่อคนคนหนึ่ง ถ้าครั้งแรกที่เจอ เขาดูเป็นคนอบอุ่นและเป็นมิตร หลังจากนั้นแม้เขาจะทำอะไรผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ เราก็มีแนวโน้มที่จะให้อภัย และมองว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจ ในทางกลับกัน ถ้าครั้งแรกที่เจอเขาดูเย็นชา ต่อให้หลังจากนั้นเขาจะทำดีแค่ไหน เราก็อาจจะยังอดคิดไม่ได้ว่า เขาเสแสร้งหรือเปล่า ทำไมข้อมูลชิ้นแรกที่เราได้รับถึงมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจทั้งหมดของเราอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าข้อมูลนั้นจะไม่มีเหตุผล หรือเป็นตัวเลขที่สุ่มขึ้นมาก็ตาม อำนาจอะไรที่ทำให้ความประทับใจแรก หรือตัวเลขแรก กลายเป็นสมอที่มองไม่เห็น ที่คอยดึงความคิดของเราไว้ไม่ให้ไปไหน สมอที่มองไม่เห็นนี้คืออคติทางความคิดที่ทรงพลัง และถูกนำมาใช้ประโยชน์มากที่สุดอันหนึ่ง มันมีชื่อว่า The Anchoring Effect หรืออคติจากการยึดเหนี่ยว ผู้บุกเบิกแนวคิดนี้คือนักจิตวิทยาเจ้าของรางวัลโนเบลอย่าง Daniel Kahneman และเอมอส เทเวอร์สกี้ครับ พวกเขาได้ทำการทดลองสุดคลาสสิกเพื่อพิสูจน์พลังของมัน ในการทดลองพวกเขาให้ผู้เข้าร่วมหมุนวงล้อเสี่ยงโชค ที่ถูกตั้งค่าไว้ให้ลูกศรไปตกที่เลข สิบ หรือ หกสิบห้า เท่านั้น หลังจากที่ผู้เข้าร่วมเห็นตัวเลขของตัวเองแล้ว พวกเขาก็ถูกถามคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยว่า คุณคิดว่าประเทศในทวีปแอฟริกา กี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นสมาชิกของสหประชาชาติ ผลลัพธ์น่าทึ่งมากครับ กลุ่มคนที่วงล้อตกที่เลข สิบ จะทายตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กลุ่มคนที่วงล้อตกที่เลข หกสิบห้า กลับทายตัวเลขเฉลี่ยสูงถึง สี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลข สิบ และ หกสิบห้า ที่เป็นตัวเลขสุ่ม และไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย ได้กลายเป็นสมอในใจของผู้เข้าร่วมการทดลองไปโดยไม่รู้ตัว มีการทดลองที่น่าสนใจอีกชิ้นหนึ่งกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงครับ นักวิจัยได้ให้ข้อมูลบ้านหลังเดียวกันกับกลุ่มนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ แต่แบ่งเป็นสองกลุ่ม แล้วให้ราคาตั้งขายที่แตกต่างกัน กลุ่มที่เห็นราคาตั้งขายสูง ก็มีแนวโน้มที่จะประเมินมูลค่าที่แท้จริงของบ้านสูงตามไปด้วย ในขณะที่กลุ่มที่เห็นราคาตั้งขายต่ำก็ประเมินมูลค่าต่ำตาม นี่แสดงให้เห็นว่า แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังไม่สามารถหนีจากอิทธิพลของสมอนี้ได้ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะสมองของเราใช้ทางลัดในการคิดที่เรียกว่า การยึดเหนี่ยว และการปรับแก้ Anchor หรือการทอดสมอ เมื่อสมองต้องประเมินอะไรบางอย่างที่มันไม่รู้คำตอบที่แน่นอน มันจะเกลียดความว่างเปล่าครับ มันจะรีบคว้าข้อมูลชิ้นแรกที่มันเจอ ไม่ว่าจะสมเหตุสมผลหรือไม่ก็ตาม มาเป็นจุดเริ่มต้น หรือสมอในการคิดเพื่อสร้างหลักยึดให้ตัวเอง นี่คือการทำงานของสมองระบบที่ หนึ่ง ครับ คือระบบที่คิดเร็ว ใช้สัญชาตญาณและประหยัดพลังงาน การสร้างสมอขึ้นมาคือทางลัดที่เร็วที่สุดในการหาจุดเริ่มต้น แทนที่จะต้องใช้สมองระบบที่ สอง ซึ่งคิดช้า ใช้เหตุผล และใช้พลังงานมหาศาลในการประเมินข้อมูลทั้งหมดจากศูนย์ adjust หรือการปรับแก้ จากนั้นสมองจะเริ่มปรับแก้หรือขยับความคิดออกจากจุดที่สมอลง แต่ปัญหาก็คือ การปรับแก้ของเรามักจะไม่เพียงพอเสมอ เราจะขยับความคิดออกจากสมอไปได้ไม่ไกลนักทำให้คำตอบสุดท้ายของเรายังคงวนเวียนอยู่ใกล้ ๆ กับตัวเลขเริ่มต้นนั้น The Anchoring Effect จึงไม่ใช่การที่เราเชื่อข้อมูลชิ้นแรก แต่เป็นการใช้ข้อมูลชิ้นแรก เป็นจุดอ้างอิงโดยไม่รู้ตัว และเมื่อเราเข้าใจแล้วว่า สมองของเราจะทอดสมอโดยอัตโนมัติ เราก็จะเริ่มเห็นทั้งอันตราย และโอกาสที่ซ่อนอยู่ในกลไกนี้ Aha moment มันอยู่ตรงนี้ครับ คุณไม่สามารถหยุดการทอดสมอได้ แต่คุณสามารถเลือกได้ว่าใครจะเป็นคนทอดสมอนั้น You can't stop the anchor from being dropped, but you can choose who drops it. สมองของคุณจะยึดเหนี่ยวกับอะไรบางอย่างเสมอ ถ้าคุณไม่สร้างสมอของคุณเอง สมองของคุณก็จะไปเกาะติดกับสมอที่คนอื่นหยิบยื่นให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขาย ผู้สัมภาษณ์งาน หรือสื่อต่างๆ ก็ตาม อำนาจที่แท้จริงจึงไม่ได้อยู่ที่การพยายามต่อต้านไม่ให้เกิดการทอดสมอ แต่อยู่ที่การตระหนักรู้ถึงสมอที่กำลังมีอิทธิพลต่อเรา และการเรียนรู้ที่จะทอดสมอของเราเองก่อน แล้วเราจะนำความรู้นี้ไปปรับใช้ได้อย่างไรบ้าง วิธีที่ หนึ่ง การป้องกันจงทอดสมอสวนกลับ เมื่อคุณได้ยินข้อเสนอแรกในการเจรจา ไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าหรือเงินเดือน ให้ตระหนักรู้ทันทีว่า นั่นคือสมอที่อีกฝ่ายตั้งขึ้นมา อย่าเจรจาโดยใช้ตัวเลขนั้นเป็นฐานนะครับ ให้คุณหยุด หายใจลึกๆ แล้วเพิกเฉยต่อตัวเลขนั้น จากนั้นทำการบ้านของคุณเอง เพื่อหาตัวเลขที่สมเหตุสมผลของคุณเองขึ้นมา แล้วให้ยื่นข้อเสนอแรกของคุณกลับไปโดยอิงจากสมอของคุณเอง การทำแบบนี้คือการดึงบทสนทนากลับมาอยู่ในขอบเขตของคุณ วิธีที่ สอง การรุก จงเป็นคนแรกที่ทอดสมอ ในสถานการณ์เจรจาส่วนใหญ่ มีงานวิจัยชี้ว่า คนที่ยื่นข้อเสนอเป็นคนแรก มักจะได้เปรียบ เพราะตัวเลขนั้นจะกลายเป็นสมอที่กำหนดทิศทางของการสนทนาทั้งหมด ดังนั้นถ้าคุณไปสัมภาษณ์งานและถูกถามเรื่องเงินเดือนที่คาดหวัง การเตรียมตัวและระบุตัวเลขที่สมเหตุสมผล และสูงกว่าที่คาดหวังไว้เล็กน้อยของคุณไปก่อน จะเป็นการทอดสมอที่พองพลัง และทำให้อีกฝ่ายต้องปรับความคิดโดยอิงจากตัวเลขของคุณ แต่มีข้อควรระวังครับ สมอที่คุณทอดต้องสมเหตุสมผลในระดับหนึ่ง การตั้งราคาที่สูงหรือต่ำจนน่าหัวเราะเกินไป อาจทำให้อีกฝ่ายไม่เจรจาต่อเลยก็ได้